One News ตรงไปตรงมา
วันอนุรักษ์เสือแห่งชาตินี้ถือว่าเป็นวันระดับโลกนะคะ
ครับ อืม
ครับ
เขามีวันนี้ขึ้นเพื่อให้คนตระหนักถึงการอนุรักษ์เสือโคร่ง
อืม
และเสือสายพันธุ์ต่างๆนะคะ
ครับ
ครับ
โครงการนี้นะคะเขามุ่งที่จะปกป้องที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของ
อืม
ครับ
เสือ
ครับ
แต่ก็มีประเทศที่เข้าร่วมในการอนุรักษ์เสือเนี่ย 13 ประเทศทั่วโลกและไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ
หลายประเทศนะฮะ
ครับใช่ครับตอนนี้นะครับประเทศไทยมีประชากรเสือโคร่งอยู่ประมาณ 200-250 ตัวนะครับซึ่งที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือที่ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมีประมาณ 70 ตัวนอกจากนั้นก็ลองลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นอีกวันสำคัญหนึ่งเช่นกันด้วยนะคะค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าถึงแม้ว่าประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติตอนนี้จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่
ค่ะ
อืม
ว่ากลุ่มที่เป็นพวกล่าสัตว์ก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับโดยบางตัวนั้นเสือโคร่งไม่น้อยเลยที่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเหล่านี้หลายตัวนั้นได้รับการช่วยเหลือเข้ามาแต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คือสัญชาตญาณของสัตว์ป่า
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณทิติยาเกตการครับ
เสือโคร่งพันธุ์อินโดไชนีสอายุประมาณ 2 ปีตัวนี้ แสดงท่าทางหวาดระแวง เมื่อพบเจอผู้คน แม้จะผ่านมานานกว่า 1 ปีแล้ว ที่มันได้รับการช่วยเหลือให้รอดพ้นจากเงื้อมมือขบวนการค้าสัตว์ป่าที่จังหวัดอุดรธานี 1 วันเต็มๆที่มันต้องอยู่ในกล่องพลาสติก กว้างไม่ถึง 1 เมตร โดยไม่ได้กินอาหาร หรือน้ำแม้แต่หยดเดียว เพื่อเตรียมส่งขายให้นายทุนประเทศเพื่อนบ้าน มันอยู่ในสภาพอิดโรย เจ้าหน้าที่คิดว่าเสือโคร่งตัวนี้อาจจะไม่รอด แต่การช่วยเหลือกว่า 1 สัปดาห์ ก็ทำให้มันกลับมามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นอีกครั้ง แต่มันก็ต้องแลกกับอิสรภาพ ไม่ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกต่อไป
เมื่อรับเข้ามาเนี่ยก็เราจะมีกรงสำหรับ แลกรับ กักกันเพื่อกักกันดูหนึ่งก็คือสุขภาพโดยทั่วไปเป็นยังไง มีโรคติดต่ออะไรหรือเปล่า แล้วก็พฤติกรรมเป็นยังไงตรงนี้ ซึ่งเราตรงจุดนี้เราจะดูแลไว้ประมาณ1 เดือน จนกว่าว่าเราจะมั่นใจเราถึงจะแยกเข้ามาอยู่ในกรงเลี้ยง ซึ่งอยู่ภายในตรงนี้ฮะ
กว่า 30 ปีที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้าง ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ถูกใช้เป็นสถานที่พักพิงเสือโคร่ง 45 ตัว ที่ได้รับการช่วยเหลือจากขบวนการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย แต่พวกมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเสือโคร่งที่ถูกล่า การเข้มงวดกวดขันขบวนการค้าสัตว์ป่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทำให้การล่าเสือโคร่งตามธรรมชาติลดลง ประกอบกับป่าไม้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น สัตว์กินพืชซึ่งเป็นอาหารของเสือโคร่งตามห่วงโซ่อาหารมีชุกชุมมากขึ้น ปัจจุบันเสือโคร่งจึงมีอัตราการแพร่ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น
จากเมื่อ 4-5 ปีก่อนมีอยู่100 กว่าตัว ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 250 ก็ถือว่าประชากรในเสือโคร่งในธรรมชาติเนี่ย สามารถที่จะแพร่ขยายพันธุ์ได้เองโดยธรรมชาติ อันเนื่องมาจากอะไร ก็จากการประสิทธิภาพการป้องกันรักษาของกรมอุทยานนะฮะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นดีขึ้น อันที่สองก็คือสภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เสือไม่ออกมาข้างนอก ส่งผลให้คือการล่าไม่เกิดขึ้น
ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 13 ประเทศทั่วโลกที่มีเสือโคร่งในป่าธรรมชาติ โดยทั้ง 13 ประเทศมีข้อตกลงร่วมกันที่จะอนุรักษ์และเพิ่มจำนวนเสือโคร่งทั่วโลกจาก 3,000 ตัวเป็น 7,000 ตัวภายใน 12 ปี ธิติยาเกตการรายงาน
One News ตรงไปตรงมา